สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าน้องเตย
สวัสดีค่ะ
โอ้ ดีใจเนาะ
ดีใจนำยายนุ้ยจ้า
<laughs> บ่แล้วดีใจนำพ่อคำม่วนละสามมื้อแม่
ข่อยดีใจนำยายนุ้ยหลายกว่า
<laughs>
ข่อยรอยายนุ้ยแลนแหมพี่น้องจ๋ารอให้เราได้แลน
ยายหนุ่ยว่าดีใจนำพ่อใหญ่คำม่วนเด้อพี่น้อง เออเนาะสามมื้อได้20,000แล้วแม่ เนาะยายหนุ่ยรุ่นมา3 เดือนพี่น้อง เข้าสู่เดือนที่3ยายหนุ่ยหัวจะได้10,000 sub แต่ก็ดีใจคือกันล่ะพี่น้องดีใจดีใจยายหนุ่ยดีใจหลาย ดีใจนำเจ้าของ เนาะเป็นยังไงก็รถเมื่อวานเนี่ยคือเห็นน้องหลานเอามาเอาไปเป็นยังไงไปเฮ็ดหยังแน่ก็
โอ้ให้เขาเช็ คระบบเบรกซื่อๆจ้าอย่างอื่นบ่ได้มีปัญหาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮียเพิ่นดูแลให้เบิดแล้วจ้าเพราะว่าบาง้ท่านอาจจะบอกว่าได้ซ่อมหลายได้หยังเนาะมันบ่แม่นเด้อจ้าพี่น้องจ้า
โอ เออ
เฮียเพิ่นดูแลให้เบิดแล้วค่ะแค่ว่าเตมาเช็คระบบเบรกซื่อๆแอร์เพิ่นก็บอกเพิ่นเติมน้ำยาแล้วว่ามันเย็นอยู่จ้าแต่มันบ่ได้เย็น
อืม
มันก็เย็นแต่มันก็ทนอากาศร้อนของเราบ่ได้ เนาะอากาศเนาะร้อนบ้านเราเนาะจ้ะ
แม่น
ก็ธรรมดา
แอร์มันสู้อากาศนอกข้างนอกบ่ไหว
แอร์สู่อากาศนอกบ่ไหวแต่ถามว่ามันก็เย็นอยู่แหละจ้ะพี่น้องแต่ว่าให้เพิ่นเช็คอีกว่าเพื่อจะความชัวร์ก็นั่นเนาะจ้ะถามว่ามันดีบ่มันก็ดีแล้วล่ะจ้าทุกอย่างเฮียเราดูแลเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆท่านเนาะที่บอกว่า
อืม
ว่าต้องซ่อมต้องหยังเยอะแยะมากมายจ้ะบ่เด้อพี่น้องเด้อเฮียเพิ่นดูแลให้เบิดแล้วค่ะ คือเตยบ่ได้มานั่นเองอีกเด้อพี่น้อง ก็แค่ว่าอันใดที่มันยังบ่ทันได้สมบูรณ์ปานใดก็แค่ให้ช่างไปเช็คเบิ่งใหม่ซื่อๆจ้าถามว่าเบรกอะเบรกมันก็ เฮาจ้ำสองเทื่อสามเทื่อมันจั่งค่อยอยู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง
อ๋อ
ก็ให้ช่างเพิ่นเบิ่งแล้วจ้า บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ร้อนเนาะพี่น้อง
หลายๆ จ้าหลายๆท่านว่า เฮาสิมาเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกจั่งซี้นะก็นิดหน่อยบ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง
บ่เป็นหยังดอกกะ ก็สิบ่นั่นเนาะก็สิบ่หลายเนาะ
ดูกันนะไปหาไปฮะ
อืม
ไปกันนะ
อืม
ไปตัดไปตอง
ตัดใบตองก่อนจ้า
นี่อั่น ขอบคุณความห่วงใยจากทุกๆท่านอยู่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะเพราะว่า หลายๆท่านเป็นห่วงค่าใช้จ่ายกะ ว่าเตยกับท่านได้มีเงินเนาะเพราะว่าท่านได้มีเงินกะ
แม่น
ว่าไอ้ เรื่องยางรถยางหยังน้องเขากะ คนรู้จักกันค่ะเขาบอกว่ามี <laughs> ยามใดค่อยใช้เขาเพราะว่า
เนาะ
บ่ได้ถามอัน พ่อมอดว่า สิเปลี่ยนยางขอบ นั่นบ่แต่ว่าเราบอกว่าเราก็มักล้อใหญ่เนาะก็เอาตามใจผู้นั่นแต่ว่าเตยก็มักคือกันน่ะมันบ่เป็นหยังดอกเพราะว่า น้องเขาดูแลอยู่ เนี่ยเพิ่นก็ดูแลซุอย่างนั่นล่ะพี่น้องจ๋า
เนาะ
จ้าเข้าใจอยู่เนาะว่าเพิ่นห่วงเพิ่นหยังเพิ่นย้านเพราะว่าเพิ่นรู้ว่าภาระ ค่าใช้จ่ายเฮาหลายเพิ่นก็ หลายๆท่านก็ห่วงว่าเฮาสิออก มาใช้จ่ายตรงนี้เบิด
มันก็ต้องเปลี่ยนละพี่น้องยางเหยียบตะปู
จ้า ยางเหยียบตะปูจ้า
<laughs>
คันบ่เหยียบตะปูก็บ่หยังแต่ว่าก็ต้องได้เปลี่ยนที่เก่าเพราะว่ามันหลายปีแล้วเนาะเพราะว่ารถเนี้ยเพิ่นก็จอดอยู่ซื่อๆเพิ่นบ่ค่อยได้ใช้งานจ้ะนานๆก็ลูกน้องเพิ่นใช้เที่ยนึงเนาะจ้ะแต่ก็ คันบ่ได้เพิ่นเฮาเตก็บ่มีรถสิใช้นั่นคือว่าล่ะพี่น้อง เฮียเพิ่นใจดี
เอาไว้
จ้ะเฮียเพิ่นใจดีเด้เพิ่นดูแลให้เบิดซุอย่างจ้า ก่อนสิมาเพิ่นก็ดูแลให้เบิดแล้วจ้ะบ่ได้ไปซ่อมหยังอีกดอกแค่
เพิ่นก็สิใจดีตัว รถทั้งคันเพิ่นให้เฮามาได้เนาะพี่น้องอาคิดว่าคนนั้นบะคนบางคนเอาจักรยานห้างยังบ่กล้าให้เฮาเด้อพี่น้องเฮาสิไปซ่อมมาขี่นะ <laughs> เนาะจักรยานห้างแล้วน่ะเพิ่นยังบ่กล้าให้เฮาเด้
จ้า แม่นค่ะ อันนี้เฮียเพิ่นใจดีอีหลีจ้ะ
อันนี้รถ จ้ารถทั้งคันเนี่ย
แล้วเพิ่นดูแลให้พร้อมเด้อพี่น้อง
แม่น
หม้อน้ำ บ่ทุกอย่างที่เพิ่นดูแลให้เบิดเลยเด้อจ้ะเพิ่นดูแลแม่นแบบ
เพิ่นเช็คให้เบิดซุก่อนเนาะเบิด
ใหม่เบิดเด้อจ้ะที่เห็นเป็นคราบเหลืองๆนั่นคือเขาต้องล้างห้องเครื่องใหม่ซื่อๆจ้ะอันระบบข้างในเพิ่นเช็คให้เบิดแล้วจ้ะ
อืม อืม
อันหลายๆท่านเป็นห่วงนะจ้ะก็เข้าใจอยู่เนาะ ก็เลยมาอธิบายให้ฟังนี่ล่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเดี๋ยวบ่ได้อธิบายในคลิปแต่อธิบายในช่องยายหนุ่ยนี่ล่ะท่านใดที่ติดตามยายหนุ่ยก็
แม่น รับชมแล้วก็เว้าต่อๆกันเนาะ
อยากให้เข้าใจนะจ้าก็ให้เข้าใจนะเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ดูแลเด้อพี่น้องเด้อเฮียเพิ่นดูแลตั้งแต่มื้อแรก จนทุกมื้อนี่ล่ะจ้าเพิ่นก็ยังดูแลคือเก่าจ้าเพิ่นก็ยัง อัน ค่าใช้จ่ายที่เพิ่นนั่นซ่อมบำรุงเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็ดูแลมาตลอดอะจ้า
หายากเนาะนับถือน้ำใจเพิ่นอีหลีพี่น้อง
จ้า แต่เพิ่นให้มาก็พอแฮงแล้วพี่น้องเอ้ยอันใดที่พอซอยเจ้าของได้ก็อยากซอยเจ้าของแล้วพี่น้อง บ่แม่นว่าสิ
จ้ะ
อันให้เพิ่นซอยเฮาไปตลอดเนาะจ้า เข้าใจอยู่ค่ะทุกคนย่อมห่วงใยเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเนาะ
จ้า
ขอบคุณเฮียเพิ่นใจดีอีหลีเนาะ
แม่นจ้า
สิมีจักกี่คนที่ยอมว่ารถทั้งคันเอาให้เฮาน่ะ
แม่นจ้า
ถึงมันสิบ่แม่นรถใหม่แต่มันก็ โอ้พี่น้องเอ้ยมันก็ไปใส่มาใส่ได้มันดีดีทุกอย่างเด้น่ะพี่น้องเราเฮ็ดให้เบิดแล้ว
มันก็ไปใส่มาใส่ได้เด้พี่น้อง มันก็ จ้าเราเฮ็ดให้เบิดแล้วจ้า
อืม
เราเฮ็ดให้เบิดซุอย่างแล้ว บ่แม่นว่าเรามาเฮ็ดเองเด้จ้าแต่ว่าส่วนที่ได้เฮ็ดเองก็คือนี่ล่ะอัน ไอ้ ปะยางรถนี่ล่ะจ้า
อืม
เบรกเราก็ว่าเราไปเฮ็ดแล้วล่ะแต่ว่ามันแค่ว่ากล่องลมมัน บ่ดีเนาะกล่องลมมันเสียเราก็เปลี่ยนแค่กล่องลมอันใดที่เราซอยเหลือเจ้าของได้เราก็อยากซอยเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นสิให้แต่เพิ่นซอยเราซุอย่างจ้า อันนิดๆหน่อยๆขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะที่ถามไถ่เข้ามาเนาะ
ที่เป็นห่วงเนาะ
จ้าที่ถามไถ่และเป็นห่วงเข้ามาพี่น้องจ้า
เฮียเพิ่นแล้วก็เฮ็ดให้เบิดทุกอย่างอะเพิ่นดูแลดีดีพี่น้อง
จ้า ดูแลดีจ้าเพิ่นย้านแต่เราอ้วน
ใจดีพร้อม ยายนุ้ยหัวล้านก็หัวแต่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย คนบางคนน่ะจักรยานห้างเฮาบ่ ห้างที่เฮาไปขอมาซ่อมอันให้ถ้าสิไปซ่อมขี่ดอกยังบ่กล้าให้เฮาเด้อพี่น้อง <laughs> เนาะยายนุ้ยเว้าความจริงเด้อพี่น้องแม่นอีหลีเด้แม่น จักรยานห้างยังบ่กล้าให้เฮาเด้ อันนี้จักว่าแม่นไผพี่น้องก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเพิ่นก็จะมันใจดีคักใจดีเนี่ย
ใจดีอีหลีเด้อพี่น้อง
ดีใจนำครอบครัวน้องด้วยอันยายนุ้ยก็ได้ดีใจนำมัน อันพ่อคำมวลดีใจนำน้องเตยด้วย น้อยเห็นคนฮักคนแพงเห็นคนฮักแล้วยายนุ้ยก็ดีใจนำ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นให้มาล้วนมีค่าทางจิตใจทั้งนั้นนะพี่น้องจ๋า ล้วนมีค่าทางจิตใจบ่ได้ว่าเก่าว่าใหม่พี่น้องทุกอย่างสำคัญล้วนมีค่าทางจิตใจกับสำหรับเตย กับพ่อมอด คุณค่าทางจิตใจสำคัญเด้อพี่น้อง
สำคัญแล้ว
สิ่งของจะมีค่าไม่มีค่ามันอยู่ที่ จิตใจของเขาพี่น้องจ๋า
มีค่าหน่อยค่าหลายก็อยู่อยู่หม่องจิตใจเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่นค่ะ เขาคิดว่ามันหน่อยมันก็หน่อย แต่สำหรับเตยคือมันมีค่าทางจิตใจมากกว่าราคา
มากมายมากมายเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
มากมายกว่าราคาสิ่งของค่ะพี่น้องจ๋า
ดีต่อใจมากมายเลยค่ะ
ความเมตตาความ หักความเมตตาจากท่าน มีค่าสำหรับเตย มากกว่าราคาของสิ่งของพี่น้องนั่นคือเตยเด้อพี่น้องเด้อเตย บ่ได้นั่นเนาะพี่น้อง
จ้ะ เนาะอันนี้ฝากถึงเฮียว่าจั่งใดล่ะเอ้าฝาก ฮอดเฮียแหน่ฮอดเฮียผู้ใจดีแหน่
ขอบคุณเฮียพัดที่ดูแลมอบสิ่งของดีๆให้กับ ครอบครัวเตยครอบครัวพ่อหมอดเนาะจ้าขอบคุณหลายๆค่ะขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและก็สุขภาพแข็งแรงจ้าทั้งครอบครัวเลยเจ๊ก็ใจดีดีเจ๊ว้าวใจดีมากๆเลยค่ะ
ซื้อเฮียพัดกับอีหยังก็
เจ๊ว้าว
เจ๊ว้าวอ๋อจ้ะ
ท่านใดอยู่ใกล้ก็ สนใจ ประตูหน้าต่างหรือว่าเกี่ยวกับไม้ ที่เป็นเกี่ยวกับ บ้านเรือนเนาะค่ะ สามารถเข้าแวะไปแวะชมได้เด้อพี่น้องเด้อบ่ราคาบ่แพงจ้ะเข้าไปเบิ่งได้ที่ปิยพัฒน์ค้าไม้จ้ะ อยู่วังหินนะ จ้ะน่าจะสาขาวังหินจ้ะแวะเข้าไปเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ
อำเภอหยัง
วังหินค่ะ
จังหวัด
ศรี
ศรีสะเกษของ
วังหินแล้วเนาะถ้าจำบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเตอันนั้นนั่นได้อยู่
จ้า
แต่ก็บ่ได้นั่น
เอาผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากใช้บริการเฮียพัดกับเจ๊ว้าวด้วยจ้ะเด้อเข้าไปที่ได้ที่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้ออย่าหนุ่ยหัวล้านฝากไว้น้ำเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับเฮียพัดเฮียพัดกับเจ๊ว้าว
วังหินคู่ขันนี่ล่ะ
ขุขันธ์อำเภอขุขันธ์เตะ ขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
เดี๋ยวพี่น้องเข้าไปเบิ่งในนั้นรถอัน เสิร์ชเบิ่งเลยก็ได้จ้ะ ปิยพัฒน์ค้าไม้
อ๋อจ้ะเนาะ
จ้ะ
จ้ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ใช้บริการได้จ้า สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้เลยจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า